สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ของคนราศีมังกรนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่ชอบกดข้ามไปเลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมดวงคนราศีมังกรเป็นยังไงนะคะ ว่ามันจะเฮงมันจะปังไหมหรือมันจะอะไร เป็นดวงประจำเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอะไรขึ้นเราก็อ่านอะไรไม่ขึ้นเราก็จะไม่อ่านนะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องขยันอดทนมุมานะ เออ ยังมุ ยังต้องมุมานะอยู่ คือเหมือนคนราศีมังกรเนี่ย เหมือนมีแพลนอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า คือถ้าถอยเมื่อไหร่หรือถ้าหยุดเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าถอยเมื่อไหร่หยุดเมื่อไหร่ก็คือแบบว่าเริ่มล้า เริ่มเหนื่อยล้ากับตัวเองนะคะ เริ่มรู้สึกว่า ที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ย คือแบบมันเป็นอะไรที่ อ่า จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ คือเหมือนถ้าหยุดปุ๊บ คือมันจะสูญเปล่าไปเลยนะคะ อุยไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมาก็คือเตรียมพร้อมเซ็นเซอร์กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ คือ อ่ะให้ดูแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วเราจะได้เซ็นเซอร์นะคะ เราไม่อยากให้มันมีลักษณะเหมือนความรุนแรงอะไรอย่างนี้เนาะ เออ คือเหมือนคนราศีมังกรนะคะ มีการเตรียมการอยากทำอะไรสักอย่าง แล้วคือแบบเหมือนที่ผ่านมา คือพยายามมาตลอด พยายามมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมีความอดทน แล้วก็มีความมุมานะมากๆ คนราศีมังกร คือเป็นคนที่อดทนทำอะไรเรื่อยๆ รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย อยากแบบ อยากทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย พยายามมาตลอด คือสิ่งที่คุณมีอยู่ คนราศีมังกรอะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเนื้องานที่ดีอะค่ะ เหมือนถ้าเป็นจิตรกร อ่า ถ้าเป็นจิตรกร อยู่ดีๆก็นึกถึงจิตรกรขึ้นมา ถ้าคนราศีมังกรเป็นจิตรกร เป็นนักวาด เป็นอาร์ต อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของลายเส้น หรือแบบมีพรสวรรค์ในเรื่องของการ create อะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ คือมีดีอยู่อะ เพียงแต่ว่าเหมือนโอกาส โอกาสบางโอกาสเนี่ย คือคนมังกรจริงอยู่ว่าคนมังกรเป็นคนที่อดทน มุมานะ ทำหลายๆอย่าง เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่ทำไม่ได้ แต่คนมังกรอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ได้ทุ่มใส่ทั้งหมดอ่ะ นึกออกปะ คือแบบเขา เขาจะไม่ได้ทุ่มลงไปทั้งหมด คือ ฟังอะ คนมังกรเป็นหนึ่งในราศีที่ชอบฟังรีวิว เออ เอาง่ายๆเลยคือคนมังกรเนี่ยเป็นคนชอบฟังรีวิว ชอบฟังว่าแบบ เอ๊ะ ทำอย่างนี้แล้วมันดีจริงไหม ทำอย่างนั้นแล้วมันดีจริงไหม แต่ด้วยความที่ภาระตอนนี้ค่ะ ภาระตอนนี้ที่มีอยู่หรือที่แบกอยู่เนี่ยมันเกินกำลังมากมากๆเลยแหละ มากเกินกว่าที่จะแบบลงมือทำอะไรตอนนี้ คือถ้าสมมติเป็นเรื่องของงานเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของงานอะก็คือแบบถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาร์ต เกี่ยวกับ create creator เป็น creator หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ จะงานเยอะงานแน่นเลยแหละ งานเยอะจนคุณเหนื่อย คุณรู้สึกแบบ โอ้โห ฉันเหนื่อยจังเลย ฉันไม่ไหวแล้ว คือแบบ เพราะคุณเป็นคนที่พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา นึกออกปะ เพราะคุณเป็นคนที่พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ตอนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาเงินเนี่ยเอาออกไปกับอะไร แนะนำว่าให้หย่อนลงใน อ่า กระปุกที่เอาไว้เก็บดีกว่า ดีกว่านะคะ เก็บไว้ดีกว่า อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้สายงานบางคนที่มันเกี่ยวกับการต้องลงทุนหรือทำอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้คิดดีๆ สำหรับคนที่รู้สึกว่า เอ้ยแบบ ฉันแค่มาฟังเพื่อร่วมการตัดสินใจว่า เอ๊ะ ฉันควรจะทำอันนี้ดีไหม มาชั่งน้ำหนักแหละ พูดง่ายๆ แต่สุดท้ายฉันก็เชื่อตัวเองอยู่ดี เออ ฉันก็เชื่อสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันจะทำอยู่ดีนะ อะไรเงี้ย เพราะ ก็ความมั่นใจอ่ะ เออ ฉันก็มั่นใจในตัวฉันอยู่ดีนั่นแหละ เธอแบบ เธอจะแนะนำหรือเธอจะพยากรณ์ว่าอะไรก็ช่างอะไรเงี้ย แต่ทำอย่างเงี้ยถูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราทุกคนน่ะจะต้อง ใช้ชีวิตบนความเป็นจริงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยช่วยประกอบในการตัดสินใจว่า ถ้าตอนเนี้ย ถ้าถามว่าถ้าลงทุนทำอะไรตอนเนี้ย มันจะแบบโหยเปรี้ยงป้างขนาดนั้นไหม คงยังไม่นะคะ คงยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่ามันยังมีหลายๆอย่างที่คุณจะต้องต่อสู้ อ่า มีหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถปล่อยของออกไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ปล่อยของออกไปได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ถ้าในยุคนี้ก็จะเป็นแบบว่า หลายๆคนเนาะ วัยรุ่นสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า จะอยากเปิดคาเฟ่ ตอนนี้ก็คงยังไม่เป็นไวรัลเหมือนที่อื่นๆ ที่เขาแบบ โอ้ย เป็นจุดเช็คอินเลยอะไรขนาดนั้น ยังไม่ไปถึงขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้คือแบบว่านิ่งๆอยู่กับที่เฉยๆสงบๆเลย คือใช้ ใช้หัว ใช้สมองเยอะมาก คนราศีมังกรในเดือนเนี้ย เป็นเดือนแห่งการใช้สมองนะคะ แล้วก็เก็บเงิน เก็บเงินไปเรื่อยๆ เก็บเงินไปเรื่อยๆ น่าจะไปทางโชคลาภซะมากกว่า คือเป็นคนที่ ยังไม่เหมาะกับการเปิดกิจการ แต่ตอนเนี้ยเก็บเงิน อยู่นิ่งๆ เก็บเงิน แล้วก็มีเกณฑ์มีโชคลาภเช่นเดียวกันนะคะ แต่เราอย่างที่เราบอกเนาะว่า อ่า โชคลาภที่มีเนี่ยจะได้มาแบบฟลุกๆ เออ จะได้มาแบบฟลุกๆ จะไม่ได้แบบว่าเป็น อ่ะ ถ้า ถ้าบางคน อ่า บางคน อันนี้เรา <laughs> ชี้นำให้กับ <laughs> สายตัวเลขนะคะ บางคนตั้งใจมากๆเลยเลขตัวเนี้ยฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อตัวนี้ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันนี้จะต้องเป็นเลขนี้เท่านั้น แต่เดชะบุญ อยู่ดีๆมีคนมาบอกว่า เอ้ย ซื้อตัวนี้กันไว้หน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนบางคนนะคะ บางคนต้องบอกตรงๆว่า บางคนก็จะมีแบบ เอ่อ ชอบเสี่ยงโชคในการแบบว่าอาศัยดวงคนอื่น หรือแบบว่า เอ้ย จับสุ่มมา หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่า อ๋อ ซื้อช่วยเขา หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีเดินไปเจอคนขายแล้วสงสารเขา เหลือนิดเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คำว่าเหลือแค่นี้มันไม่มีอยู่จริงนะ เพราะแกรู้ใช่ปะ เออ คำว่ามีเหลือแค่นี้มันไม่มีอยู่จริงนะ เออ นะคะ ก็คือแบบอาจจะได้มาแบบนั้นนะ แบบฟลุกๆ อาจจะได้มาทีละใบ สองใบ บางคนแบบถูกเลขหน้า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่ามันไม่ใช่เลขที่คุณหมายปอง อะไรประมาณนั้นนะคะ คนราศีมังกรยังคงเป็นราศีที่มีคนคอย support นะคะ ยังเป็นราศีที่มีคนคอย support ต่อให้บางครั้งเนี่ย อ่า การ support เนี้ยตัวคุณเองอาจจะ อย่างที่บอกแหละว่าบางคนอยากได้การ support แบบเป็นเงิน แต่ว่าคนที่มา support เขามา support ทางจิตใจ เขามาแบบช่วยทางอื่น แบบชี้ทางให้ เดี๋ยวช่วยแนะนำอันนี้ให้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การ support นี้ยังมองไม่เห็นถึงการ support เรื่องเงินขนาดนั้น แต่ว่าจะมาในรูปแบบแบบชี้ทางให้ว่าทำอะไรดี ไปทางไหนดี เดี๋ยวเราแนะนำนี่ให้เอาไหม แนะนำให้นั่นให้เอาไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มังกร ถ้าเป็นไปได้ พยายามนะคะ พยายามแบบ ถ้าทำธุรกิจ ถ้าจะทำนะ ถ้าจะทำ ถ้าจะทำในเดือนนี้ มันมีแน่ๆค่ะ คุณต้องเป็น เป็นคนกลาง เป็นความ <laughs> จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มีความอึดอัดใจอะ ถ้าทำธุรกิจอะ ถ้าทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วน คือ ถ้ามีหุ้นส่วน มันจะมีคนหนึ่งที่อยากก้าวไปข้างหน้ามากๆ กับอีกคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เอาเลย เต็มที่เราแบบเข้ามาเพื่อ support มีอะไรขาดเหลือ ถ้าสมมติเป็นอย่างไพ่ใบนี้ใช่ไหมคะ ที่มีกันอยู่สามคน คุณคือคนกลาง คุณคือคนที่โคตรอึดอัดเลย คนนี้ก็แบบว่า เอ้ย อะไรก็ได้ แต่อีกคนนึงที่อยู่อีกฝั่งนึง เขาบอกว่า เฮ้ย มีอะไรมาแชร์กัน เขามีมุมมองอีกแบบนึง มุมมองของเขามันไม่มีใครผิดค่ะ คนที่เป็นคนง่ายแบบง่ายมากๆ แบบว่า เออ อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่จริง กับอีกคนนึงที่แบบว่า เฮ้ย มาแชร์กันดิ ความคิดอะไรก็ได้อะ บางคนเขาแค่ต้องการแบบว่าอยากรู้ว่า มีส่วนร่วมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคนอย่างงี้มันก็มีซึ่งมันจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องเป็นคนกลาง เดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี้ยถ้าไม่ใช่เรื่องธุรกิจคุณก็อาจจะต้องเป็นคนกลางในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของครอบครัวคุณอาจจะต้องเป็นคนกลางที่ต้องมาฟังทางนี้ทีบางคนมีพี่น้องเนาะบางคนมีพี่น้องบางทีต้องมาฟังแม่ ฟังแม่เสร็จมาฟังพ่อต่อฟังพ่อเสร็จมาฟังน้องฟังพี่อะไรอย่างเงี้ยการเป็นคนกลางในเดือนนี้อาจจะทำให้คุณแบบว่าต้องก้มหน้าก้มตารับไปเนาะ ก้มหน้าก้มตารับไปนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าอะไรหลายๆอย่าง ที่ คุณจะต้องเจอในเดือนพฤษภาคมเนี้ย มันน่าจะทำให้คนราศีมังกรอ่ะไม่ได้เซขนาดนั้นหรอกแต่คือแบบว่าอ่ะก็โอเคก็อาจจะมีแบบเป๋บ้างนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเสียหลักอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคนราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างมีแผน B แผน C อยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ได้บ้างแต่ชะงักนิดนึงเพราะว่า กำลังใจมันหมดเร็วต้องการ ต้องการการ support เรื่องเงินด้วยแต่ก็ก็ต้องการการ support เรื่องหัวใจเรื่องใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้อยากให้คนราศีมังกรเนี่ย เติมไฟให้ตัวเอง <laughs> เติมไฟชาร์จพลังจากพระอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะที่ร้อนๆอย่างนี้เติมไฟให้ตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างสร้างสรรค์แล้วก็ริเริ่มสิ่งใหม่ๆเนาะเออริเริ่มสิ่งใหม่ๆบางที คำรีวิวอะค่ะคำรีวิวบางทีเขาก็พูดแต่สิ่งสวยหรูแล้วไม่พูดถึงสิ่งที่มันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยให้เราฟังหรอกนะคะยังไงก็ขอให้คนราศีมังกรนะคะโชคดีแล้วก็ประคองตัวเองในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ให้อยู่ในสภาวะที่ปกติสงบสุขที่สุดนะคะแล้วก็ความอึดอัดอะไรหรืออะไรที่มันจะพลาดอะไรเงี้ยก็อย่าให้เกิดแล้วกันเนาะขอให้โชคดีค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ